ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำกันในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่า The Moon Cuisine
ครับ
สิ่งที่จะสอนทำก็คือห่านย่างสไตล์ฮ่องกง โดยบอกกันตรงๆนะผมก็ไม่คิดว่าผมสอนไปแล้วท่านจะทำได้แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันอร่อยมากก็เลยเอามานำเสนอ
อ่า
แต่ว่าเวลานำเสนอจะนำเสนออย่างละเอียด
ครับ
ที่ทำไมต้องละเอียดละเอียดได้เห็นว่า ถ้าเกิดเราจะไปกินห่านย่างเนี่ยแล้วเราจะไปกินฮ่องกงดีไหมหรือเรากินเมืองไทยก็ได้นี่คือความละเอียดที่นำเสนอว่าอ๋อมันเหมือนกันยังไงหรือมันต่างกันยังไง
ครับ
นี่คือแต่ที่วันนี้ที่ทำนี่คือคนไทยนะ
คนไทยแต่ว่าเป็นสไตล์แท้ๆเลยจากฮ่องกง
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆเรามาดูแล้วก็ทำยังไงขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุปกรณ์กิจอันเจริญจากร้าน The Moon Cuisine ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิ่มยืนตรงนี้เลยลูกยืนตรงนี้เลยปิ่มเป็นคนไทย
คนไทยครับ
แล้วก็ไปเรียน ทำไอ้นี่ที่ฮ่องกงหรือที่ไหน
ที่ฮ่องกงแล้วก็กวางเจาสองที่เลยครับ
สองที่เลยทั้งฮ่องกงและกวางโจวเป็นเด็กฟังแล้วดูดีมากเลยนะแบบโอ้โหมันมีความตั้งใจมีความพยายามไปเปล่าเลยใครส่งไป
ครับ คุณแม่ครับคุณแม่
ส่งไปคุณแม่ส่งไปเพราะอะไร
เกเรครับ
เกเร ไม่ได้พูดเล่นนี่เรื่องจริงกี่ปีละ10นะใช่ไหม
น่าจะ
เกินนี่
8 ปีได้แล้ว 8-9 ปี
ประมาณ 8 ปี 10 ปีเกเรโอ้ยอะไรกันเนิ่มนี่อย่างง้นอย่างนี้แม่ตัดสินใจส่งไปกวางเจาก่อนวะหรือไปฮ่องกงก่อนทำไมยอมไปวะตอนนั้นอยากรู้จริงตรงนั้นหรือว่าไม่
ไปฮ่องกงก่อนครับ ผมอยากเรียนอยู่แล้ว
อ๋ออยากอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ครับ
แต่เวลาคนบางคนนะท่านผู้ชมอย่าไปนึกนะครับว่าคนเราเปลี่ยนชีวิตไม่ได้จริงไม่เปลี่ยนเปลี่ยนได้จริงๆบางทีเขาต้องการเขาฝันเขาหวังอะไรไว้แล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าพอไปบอกเขามันตรงกับที่เขาอยาก
จริงครับจริง
ใช่
ไปเลยนะ
ไปเลยครับ
ไปเลยและที่ไปไม่ได้ไปหรูไปหลาอะไรนะไปทำอะไรที่ฮ่องกง
ก็ไปอยู่ในครัวธรรมดาเลยครับพนักงานทั่วไป
ทั่วไปแต่อยู่ในร้านอะไรร้านอะไรร้านอะไร
อ๋อแล้วก็คือ
ร้านแจ้งไม่ได้
แต่ไม่ได้พูดชื่อร้านหมายความว่าร้านทำอะไร
อ๋อเป็นภัตตาคารจีนครับที่ทำย่างด้วยมีติ่มซำมีผัดมีทุกอย่างเลย
ภัตตาคารจีน
อ๋อ
ไปหาความรู้
ใช่ครับ
ไปหามาปีเต็มๆเกือบ2
เกือบ2 ปีครับ
ปีที่นั่นเหรอแล้วกวางเจาอ่ะ
ใช่ครับ กวางเจานี่ไปหลังจากที่เรากลับมาแล้วครับช่วงพ้นโควิดไป ใช่ครับแล้วเราก็กลับไปทำที่โรงงานที่ทำเป็ดย่างทำห่านทำหมูส่งตามทุกที่ในเมืองจีนนะครับ
กลับไปดูอีก
ครับ
ไปดูอยู่ที่นั่นนานไหมอยู่กี่วัน
ใช่ครับก็ไปอยู่ประมาณเดือนกว่าๆครับ
เพื่อจะดูรู้ว่าเขาทำยังไง
ใช่ครับผมอยากรู้วิธี
แล้วเรามาเปิดร้าน The Moon Cuisine นี่นานแค่ไหนแล้ว
เปิดมาได้ประมาณ4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปีร้านเราขายอะไรบ้าง
ขายที่เป็น signature เลยครับก็จะเป็นหมูแดงเป็ดย่างห่านย่างหมูกรอบ ครับเป็นบาร์บีคิวสไตล์ฮ่องกงครับ
แล้วเรากล้าคุยเลยไหมว่าเราห่านย่างสไตล์ฮ่องกงของเรานี่ของแท้จริงๆ
กล้าเลยครับอันนี้
กล้าเลย
ใช่ครับ
ถ้าท่านไม่เชื่อถ้าท่านบอกเอ้ยอย่างวันนี้ดูวิธีทำและเดี๋ยวท่านจะเห็นพร้อมๆไปกับผมว่าเป็นยังไงก่อนอื่นเลย The Moon Cuisine อยู่ที่ไหน
The Moon Cuisine ตอนนี้มี2สาขาครับอยู่ที่ถนนพระราม9ครับอยู่ภายในพื้นที่ของโรงแรมคาเซีย
ครับ
ครับแล้วก็สาขา Delivery สาขาที่2เนี่ยอยู่ที่ทองหล่อครับอยู่ในตึก 55 Tower ครับ
อันนี้เป็น Delivery
Delivery ครับใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นดูพร้อมๆกันเลยว่าเขาทำยังไงเราถึงได้เอามาออกรายการได้ The Moon Cuisine กับห่านย่างสไตล์ฮ่องกงครับ นี่นะครับอันนี้คือ ร้านของเราดูซะก่อนฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ครับ
ความตั้งใจนะสำคัญจริงและความรักด้วยท่านผู้ชมที่จะทำมันได้เริ่มต้นจาก
จากลูกเฉาก๊วยครับเฉาก๊วยจีเราจะเอาเครื่องเทศมาปั่นก่อนนะครับใส่กานพลูประมาณสัก5กรัมครับอบเชย15กรัม
ครับ
ครับแล้วก็ใส่ชวงเจียสัก10กรัมครับ ชะเอมเทศ15กรัมครับ เปราะหอม15กรัม ข่าแห้งประมาณ5กรัมครับ ตะไคร้แห้ง5กรัม
ครับ
โป๊ยกั๊ก5กรัมครับ ตัวนี้เป็นก้านของต้นพีชครับใส่ประมาณ5-6ก้านได้ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เทียนข้าวเปลือกประมาณ10กรัม
ครับ
ลูกกระวาน10กรัมครับ
เนี่ยคนทำเองอ่ะท่านผู้ชม
ใบกระวาน8กรัม
ครับก็เลยรู้ละเอียดได้พูดได้ทั้งหมดเอามา
ปั่นให้มันเป็นผงเลยครับ
เป็นผงอย่างนี้เลยท่านผู้ชมคือเราไม่ได้ซื้อผงสำเร็จเนี่ยนี่บอกให้ฟังว่าหนึ่งเราเอามาจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราใส่เกลือไปเท่าไหร่
เราใส่เกลือไป150ครับ
น้ำตาล
น้ำตาลที่300ครับพริกไทยขาวที่10กรัม
ครับ
แล้วก็ตัวนี้คืออู่เจียงเฟินครับหรือว่าออสไปซ์
ออสไวเท่าไหร่
ครับใส่ไป15กรัมครับ
พริกไทยดำ
พริกไทยดำที่10กรัม
ครับ
ซีอิ๊วขาวที่150ครับ
เนี่ยฮะ
แล้วก็น้ำมันหอย300ครับ
ครับ ท่านผู้ชมดูกรรมวิธีครับเขาให้เข้ากันทั้งหมดนี่นะฮะใช่ไหม
ใช่ครับเราจะปั้นออกมาจนนวดจนเขาเป็นก้อนได้ครับ
เป็นก้อนก้อนหนึ่งประมาณ
ครับ ก้อนหนึ่งหนักประมาณ150กรัมครับต่อห่านน้ำหนัก
แล้ว
3.6 กิโลกรัม
ห่านตัวนี้ 3.6 กิโลกรัมแล้วเอาเนี่ย150เนี่ยใส่เข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วต้อง
แล้วก็เย็บครับเย็บเพื่อเดี๋ยวเราจะเป่าลมเข้าไปทางคอ
นี่ครับเพื่อให้หนังกับเนื้อมันหลุดออกจากกัน
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชมดูนี่เป่าเข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้
เสร็จแล้วเราจะมาทำน้ำขึ้นสีครับเราใช้น้ำส้มสายชูแดงของเจ้อเจียงนะครับ1ถ้วยแล้วก็น้ำส้มสายชูขาว1ถ้วยครับ
ครับ ใส่กับน้ำเปล่าไป
ครับเหล้าเกาเหลียง50กรัมครับ
ครับ
แล้วก็แบะแซเนี่ย750กรัม ส่วนซีอิ๊วดำเนี่ยอยู่ที่50กรัมครับต่อน้ำทั้งหมด3กิโลครับ
ครับ ครับ
เราจะคนไทยครับคนให้แบะแซเราห้ามอย่าเอาไปต้มนะครับถ้าไปต้มเนี่ย
เข้าให้เข้ากัน
แบบแซนจะเสื่อมสภาพ
นี่
สีจะไม่ติดครับ
เสร็จแล้วเอาตัวห่านเนี่ยไปลวกน้ำเดือดประมาณ
ประมาณ15วิครับถ้าตัวเล็กกว่านี้ก็ลดเวลาลง
เท่านั้น ใช่สำคัญมากนะไอ้เวลาตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังแต่ว่าพอเสร็จแล้วเอามาน็อกน้ำเย็น
ใช่ครับ
พอ15วิเสร็จเนี่ยนะไอ้ 3.6 กิโลเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเอามา
เอามาขึ้นสีน้ำสีที่เราผสมไว้เมื่อกี้ครับ
เขาเรียกอาบสีท่านผู้ชมราดแค่นี้จริงๆนะท่านผู้ชมเสร็จแล้วเอาไป
เอาไปตากไว้ในตู้ครับตู้เย็นที่มีพัดลมตู้ดรายครับ
dry ครับกี่วัน
ประมาณ 3วันฮะ
3วันท่านผู้ชม3วันตู้มันมีพัดลมใช่ไหม
ตู้มีพัดลมอยู่ข้างบน
มันเป่าอยู่ตลอดนะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
และอันนี้น้ำมันถั่วลิสงมาทำอะไร
ก่อนที่เราจะย่างครับเราจะต้องทาน้ำมันก่อนเพื่อให้เขากรอบครับ
ทาน้ำมันถั่วลิสงก่อนเมื่อเขากรอบอุณหภูมิประมาณ
200องศาครับอยู่ที่45นาที
กลับตอนไหน
กลับตอนผ่านไปครึ่งเวลาครับประมาณ 20 นาที
ครึ่งทางแล้วกลับพอได้ออกมาแล้วเอามาทาอีก
เอามาทาอีกรอบหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็จะปลดเอาตัวน้ำซุปข้างในตัวเขาออกครับ
เอาออกที่เราเย็บว่าจำได้ใช่ไหมท่านผู้ชมนี่ฮะแล้วเสร็จแล้วสับห่านอย่างนี้นี่ดูดิ
ใช่
โอ้ยตายแล้ว นี่นะฮะ เอาน้ำในท้องห่านไปทำอะไร
ใช่ครับเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำซุปลงไปครับมีน้ำเท่าไหร่เราเติมน้ำซุปลงไปปริมาณเท่ากัน
เท่ากัน
ใช่ครับตัวน้ำตาลทรายก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งของซีอิ๊วขาวจะได้ไม่หวานครับ
แล้ว
แล้วก็น้ำมันงานิดหน่อยตามชอบเลยครับอันนี้
แล้วเอาไป
เอาไปต้มให้เดือดแล้วเอามาราดตัวอาหารได้เลย
นี่ฮะท่านผู้ชมกรรมวิธีคืออย่างนี้ทั้งหมดเลยราดอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
และนี่คือห่านย่างสไตล์ฮ่องกงครับ ท่านผู้ชมก็เชฟปิ่นเนี่ยอย่างที่บอกแล้วนะ2 ปีเต็มๆฮะ
ดูแล้วอยากทำจังเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปอยู่ร้านเขาได้นะไม่เป็นไรนะคือร่ำเรียนมันจริงๆนะฮะจริงๆแล้วรักชอบเหรอชอบทำอาหารเหรอลูกชอบเหรอ
ชอบมากครับ ครับ
เออดีจริงๆเราเรียนจบอะไรโทษนะถามได้ไหม
ไม่จบเลยครับ
นี่ไงไม่ชอบเลยแต่ว่าจริงๆพอมาเจอไอ้สิ่งที่ชอบก็คือการทำอาหารนี่เอง
ใช่ครับ
แล้วในที่สุดไปเรียนมาอย่างนั้นจริงท่านผู้ชมเครื่องเทศทั้งหมดที่ใส่ทั้งหมดนี่คือของจีนของต้นตำรับ original ทั้งนั้นนะฮะและรสชาติก็เป็นรสชาติแบบ original ทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งหมดที่ท่านเห็นเนี่ยจริงๆนะครับมันเป็นการเติบโตจากร้านเล็กๆนะฮะไม่ใช่ร้านนี้นะไม่ใช่ร้านที่ท่านเห็นจากตอนแรกมีกี่โต๊ะ
14ที่นั่งครับ
14 ที่นั่ง2โต๊ะ
สองโต๊ะครับประมาณ
14 ที่นั่งเท่านั้นท่านผู้ชมปัจจุบันนี้มีกี่โต๊ะ
โอ้หน้า50-60แล้วครับ
นับไม่ได้แล้ว50-60 นะฮะนั่นเป็นวิธีการฮะแล้วเติบโตมาแต่มันต้องใจรักไงและข้อสำคัญที่สุดเขารู้ความจริงว่าถ้ามันไม่ใช่ อย่าไปบอกใครเขาเลยว่าห่านย่างสไตล์ฮ่องกงเขาจะด่าเอา
ใช่ครับ
ถูกไม่ถูกแล้วเขาจะไม่เชื่ออ๋อครับกินแล้วรู้สึกอะไรก่อนเลย
ครับ
มันอร่อยมากเลยนะ มันอร่อยแบบ อร่อยแบบไม่เคยกินอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยครับมันมีความหอมของมันเลยแล้วผมอยากให้ดูเนื้อนะเนื้อสัมผัสของห่านจะไม่เหมือนกับเป็ดไม่เหมือนอะไรเลยครับมันจะมีความหนาของมันมีความหนึบของมันแล้วมันกลมกล่อมจริงผมยังไม่ได้จิ้มกับ
เออ
น้ำจิ้มบ๊วยของเขาเลยนะคือเรากินกันเปล่าๆเพราะว่าโอ้โหตัวแค่สมุนไพรเราก็ไม่รู้จักก็เกือบ10 อย่างแล้วครับ มันเจ๋งมากเดี๋ยวเผื่อกล้องถ่ายไม่ทันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ ฉ่ำ โอ้โห
แล้วก็กินกับน้ำจิ้มบ๊วยด้วยนะครับ
ส่วนใหญ่ครับเป็นทานกับน้ำจิ้มบ๊วยครับ
คุณเป็นนะครับ
อะไรฮะ กินอยู่ฮะกินอยู่ฮะ คืออยากบอกคุณผู้ชมว่า ต้องลืมเป็ดไปเลย เนื้อมันหนากว่าหนังมันแบบมันจุยซี่กว่าคือ พอกินเข้าไปแล้วมีความจุยซี่แล้วแบบว่าอย่างที่พี่อ้อบอกครับหนูยังไม่ได้ทันได้จิ้มเลยคุณผู้ชม เนื้อเป็ดเขาแบบว่ากลมกล่อม
ห่านครับห่านเมื่อกี้เพิ่งว่าเป็นหยก
เนื้ออาหารของเขาแบบ
โอ้โห
มันจุยซี่แล้วหนูกินกับพวกผักดองเขาอะครับ ผักดองไม่ว่าจะเป็นไชเท้าดองหรือผักกาดดองนะคุณผู้ชมอร่อยมากน้ำจิ้มสำหรับหนูไม่ต้องเลยคุณผู้ชมคุณจะได้เห็น
จิ้มหมูกรอบใช่ครับ
เป็ดแบบที่แท้จริง ร้าน The Moon
ครูซีน
Cuisine นะครับเมนูห่านย่างสไตล์ฮ่องกงอันนี้หนูไม่เคยกินครั้งแรกที่หนูกินเมนูนี้รับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ครับขอบคุณครับ
ยินดีกับทีมด้วย
ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ พูดได้คำเดียวครับ อิจฉาเมียเขาจริงๆครับสวัสดีกับกล้องเลยครับสวัสดีนะครับนั่นนะครับทั้ง3คนเป็นเมียเขาหมดเลยนะครับไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ เฉพาะคนริมซ้ายสุด
อ๋อไม่ใช่ครับคนกลางฮะคนกลางเท่านั้นนะฮะหนูจ๋า
เอาคนกลางคนกลาง
มีไมค์อยู่ป่ะน่ะมีไมค์อยู่ตัวเมีย ภูมิใจเขาไหม
ภูมิใจมากค่ะ
ใช่ไหม เธอคิดไหมว่าเขาจะเป็นนี้เธอเป็นแฟนเขามากี่ปีละ
น่าจะประมาณ7 ปีแล้วค่ะ
7 ปีไงงั้นแสดงว่าตอนแรกก่อนจะไปเลยด้วยซ้ำไปใช่ไหมประมาณไปแล้วหรือไง
ค่ะ
ไปแล้วครับกลับมาแล้วแต่ว่า
ไปแล้วค่ะแล้วกลับมาแล้วก็มาเจอ
แล้วกลับมาเขา มาจีบเธอหรือเธอไปจีบเขา
ตอนนี้กำลังทะเลาะกันอยู่ว่าใครจีบใคร
โอเค มันน่าภูมิใจจริงท่านผู้ชมลองไปเลยฮะ The Moon Cuisine เชื่อผมนะทุกคนพูดไม่มีความผิดอะไรเลยแล้วก็ไอหมูสามชั้นนี่หมูกรอบเนี่ยนะ
ครับหมูกรอบ
ที่เขาทานกันเขาฮิตๆอ่ะ
ครับ
วันจริงๆมันต้องจิ้มกับอะไร
มัสตาร์ด
มัสตาร์ดแล้วก็น้ำตาลครับ
เชื่อยัง แล้วเราจิ้มผิดหมดนะแต่จริงๆเขาต้องยินนี่จิ้มมัสตาร์ดอย่างนี้นิดหนึ่งนี่อย่างนี้นะฮะแล้วก็น้ำตาลนิดหนึ่งแค่นี้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็แตะน้ำตาลเหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็
ไหน
มันคนละเรื่อง มันคนละเรื่อง
อย่างเงี้ยเหรอ
แตะไปเลยรู้จะต้องอีกต้องมัสตาร์ดอีกมัสตาร์ดอีกแล้วก็น้ำตาลนิดเดียว มันคนละเรื่องที่เราเคยกิน
โอ้โหแบบ โอ้โห
นะ
อะไรนะ
รสชาติดีมากเลยครับ
โอ้โหมันแบบ
อะไรนะ งั้นเขาเรียกอะไรนะที่เขาเอาไปเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้เป็นเป็ดย่างครับ
อ๋อนี่เป็ดย่างอ๋อแต่ผมชอบไข่ดาวเขา
ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วผมบอกขอขอบคุณคุณสุภกรขอบคุณ The Moon Cuisine แล้วอยากให้ท่านผู้ชมไปจริงๆฮะ ถามได้ไหมอย่างเงี้ยตัวหนึ่งเลยเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมนี่ห่านใช่ไหม
อันนี้เป็ดครับห่านจะอยู่ตรงนู้น
อ๋อเป็ด อ่ะเดี๋ยวก่อนนี่เป็ดนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ยอย่าง
อันนี้ฮะ
เป็ดนี่ตัวละ
งี้
1,400 บาทครับ
นี่ 1,400แล้วถ้าห่านอย่างเงี้ย
ห่านตัวละ 3,800 บาท
3,800 บาท
ครับ
เลือกที่ชอบอร่อยหมด วันนี้ขอบคุณคุณสุภกรขอบคุณ The Moon Cuisine ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนไปเจอกันที่
เจ๋ง
The Moon Cuisine นะ
ฮะ
ผม3คนจะไปสิงสถิตที่นั่นนะ
ไปแน่นอน
ลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย